สวัสดีครับ ผมเสี่ยแม็กร้านชนะพันธ์ครับผม ประกอบอาชีพขายปุ๋ยขายยาเคมีเกษตร อยู่บ้านหนองเขียน ตำบลหนองกุงอำเภอน้ำพองของเฮานี่แหละครับ ก็ได้ ขายเคมีเกษตรเกี่ยวกับปุ๋ยกับยา วันนี้ก็หันมาเลี้ยงควายน้ำ ตอนนี้ก็มีควายอยู่ประมาณ20ตัว ตัวที่แนะนำหลักๆก็คือพ่อพันธุ์สายปานสุรินทร์ของเฮาแหละครับตัวนี้ตัวใหญ่ๆนี่ครับ
ไอ้เพชรหลุมดำมันบ่ครับเนี่ย
เพชรหลุมหินครับ
โอ้เพชรหลุมหิน <laughs> สายก็สายเพิ่นนี่
สายปานสุรินทร์ครับตัวนี้
ปานสุรินทร์
ครับ
ส่วนสูงพ่อ160บ่ครับเนี่ย
ส่วนสูงตอนนี้163เส้นครับ
163 โอ้มาพี่ครับพี่163เส้นอายุเท่าใดเหรอครับเนี่ย
ครับ ครับผม ตอนนี้อายุ โดยประมาณก็คือ5 ปี 6 เดือนนี่แหละครับ
โอ้เต็มควายแล้วนะครับพี่น้องเฮา
ครับ 5ปี 6 เดือนพอดี
ผู้สาวเพิ่นไหลบ่คือแม่นหมดเนี่ยอยู่ในคอกนี่
แมนมัดครับอยู่เนี่ย
ติลูกเพิ่นจักโตลูกเพิ่นก็แม่นอยู่ในนี่ครับ
แมนผู้สาวเพิ่นมัด ลูก แมนลูกเพิ่นมัดครับ
โอ้เคยมีผู้แสผู้สาวขาจรมา ผสมน้ำเฮาบ่ครับเนี่ย
ก็มีควายแถวนี้แหละครับผมมาผสมครับ
แถวนี้เนาะเฮาผสมเพิ่นเท่าใดครับ
2,000ครับ
2,000เนาะ
ครับ
ผสมโตนี่นะรับประกันจักดอกครับเนี่ย
เอาจน
เอาจนติดหมดแล้วเนาะ
ติดซะไปครับเอาจนติดซะไป
แต่ว่ากันสามเทียยังมาทับอีกแสดงว่าควายมันเด้อพี่น้อง <laughs> กันสามเทียว่าติดแสดงว่าควายแม่มันเด้อป้าดเป็นตาย่านแห้งอีหลีเด้อครับพี่ได้มาจังไดครับนี่
ตัวนี้มาจากสกลครับ
โอ
มันเป็นสายป่านสุรินทร์มา
้ สายป่านสุรินทร์มาจากสกลเลยเนาะ
ครับผม
ไอ้เพชรหลุมหินเด้อพี่น้องเด้อลำตอนนี้สูงอยู่163เส้น สำหรับพ่อพันธุ์ผสมโต น้ำฟาร์มน้ำบานเฮาถือว่าโอเคแล้วครับซ้ำเนี่ย นะครับผมมันโตใหญ่แล้วเด้อพี่น้องเด้อพุ่น อัตลักษณ์ควายไทยเราเข่ามัดนะครับผมมีกำไรเก่าหน้าหลังเอิกบักเผาพุ่นป้า แต่ว่าผมบ่กล้าเข้าใกล้เราได้พี่น้องเราเป็นนั่นนั่นเนาะพี่เนาะ เราเป็นฟาร์มเราอยู่ในป่าเด้อพี่น้องเราก็สิเป็นควายป่าพี่จับไว้ซั่นล่ะโอ้ยอันคนจวงในสูงเท่าใดครับนั่น
170ครับ
170พุ่นไอ้เพชรหลุมหินยกข้อขึ้นพี่น้องเฮา กาย170เด้อครับแต่ว่าเวลาวัดเฮาวัดก็นวลหลังนะครับนั่นน่ะนั่นก็นวลหลังเราเห็นบ่พี่น้องเราก้มลงแล้ว สูงแล้วนะครับพี่น้องเฮาอันนี้เป็นพ่อพันธุ์ประจำฟาร์มเฮาเลยเนาะ
พ่อพันธุ์หลักเลยครับผม
พ่อพันธุ์หลักแล้วก็ส่วนหลายก็มีแต่ลูกเพิ่น
ลูกเพิ่นเมดครับอยู่นี่ครับ
ครับผมบัดนี้ฟาร์มเฮามีแม่พันธุ์บ่ครับ
นี่แม่พันธุ์อยู่แปดแม่ครับ
แปดแม่เดี๋ยวไอ้เพชรหลุมหินนั่นจับเล่ายางอ้อมเดินแบบจักบาทนะครับพี่ เอาเดินเดินลูกเดิน เฮ้ยพุ่นล่ะสายปานสุรินทร์เด้อพี่น้องเด้อพุ่นล่ะปาดพุ่นล่ะ พุ่นล่ะ โอ้ตัวนี้มีคนมาจัดบ่พี่ มีผู้ใดมาจัดเฮาจักเทื่อบ่นี่
ยังบ่ทันได้มี
โอ้คอกแตกเลยเด้อผมมาเนี่ย <laughs> รู้ว่าจัดนี่ ขึ้นว่าสิเท่าใดครับนี่มีบ่มีเนาะแต่ว่าเฮามีคะแนนในใจบ่
ยังบ่ทันได้ คะแนนในใจมีอยู่ครับคะแนนในใจอ่ะ
มีอยู่เนาะแต่ว่าหัง
ครับ แหง
เอาไว้ก่อน
เอาไว้ก่อนครับตัวนี้
อ๋อเนาะครับผมปาดใหญ่ฮะอันนี้น้องเพิ่นดิครับนี่คือจังไดคือลูกเพิ่นนี่
อันนี้คนละสายเลยครับผม
อ๋อคนละสาย
ครับ
อันนี้ก็ส่งสิเป็นนั่นต่อไปเด้อพี่น้องนี่พูดละ
อันนี้อนาคตพ่อพันธุ์คือกัน
อนาคตเลยนี่โค่นเขาควายใหญ่อันนี้อ้ายหยังครับนี่
ไอ้นี่ไอ้
ไอ้ไข่ตุ๋น
ไข่ตุนครับไอ้นี่ไข่ตุน
พูดละ
ไอ้ไข่ตุนนี่ก็
<laughs> ไข่ตุ๋นกับพ่อหยอไอ้
147แล้วได้ไอ้ไข่ตุนนี่ค่อย2 ปีครับ
147อายุเท่าไหร่ครับ
2 ปีครับตัวนี้
2 ปีแต่ว่าไอ้เพชรหลุมหินนี่5 ปี5 ปีกว่าเนาะ
5 ปี 6 เดือนครับ
5 ปี 6 เดือนกับส่วนสูง163เซนมันสูงแล้วพี่น้องเอ้า สูงแล้วนะครับผมโอ้ผมเห็นพี่น้องเบิ้งเด้อพี่น้องมีพ่อพันธุ์เสียงยุทธ อำเภอน้ำพองอีกตัวหนึ่งเด้อพี่น้องสุดยอดเลยสายป่านสุรินทร์นะครับ เขาทานะพี่น้องเฮาผมเข้ามามือนี่ผ่านมาทางอำเภอน้ำพองนี่ถือว่าคุ้มค่านะครับ สุดยอดเลยพี่น้องเฮาอันนี้เฮาทับอยู่ 2,000 เนาะครับหรือ 3,000 ก่อนปกติเฮาเลี้ยงนี่เฮาใส่
2,000 เด้อพี่น้อง
อาหารเสริมหยังบ่ครับพี่
กะส่วนใหญ่ก็มีล่ำนิดหน่อย
มีลำนิดหน่อยเนาะ
ครับ
มีห้ำแล้วก็มีหัวอาหารนิดหน่อยเนาะ
ครับมีล่ำมีหัวอาหารนิดหน่อยครับผม
ก็คืออยู่ร้านเฮาเนาะอยู่ร้านเฮามีเห็นบ่ครับ
อยู่ร้านเฮามี
อ๋อ
อยู่ร้านเฮามีปุ๋ยยาเคมีเกษตรอาหารสัตว์เราอยู่ร้านเฮาก็ซื้อเขา
ครับผม มีซื้อรับซื้อเขาพร้อม
รับซื้อเขาร้านรับซื้อเขา
รับมีร้านรับซื้อเขาแล้วก็มีอาหารสัตว์อาหารงัวอาหารควาย
ครับผมอาหารงัวอาหารควายก็มีครับ
อาหารไก่
มี
ก็เป็นอาหารสัตว์เลี้ยงของเฮาเนาะครับ แล้วก็เฮาก็เอามาใส่ในฟาร์มเฮานำนะครับผมโอ้สุดยอดครับนี่การวางระบบฟาร์มถือว่าสุดยอดเดี๋ยวพาเฮาไปเดี๋ยวพาไปเบิ่งมันไข่ตุ๋นนะครับพี่
ใส่ในฟาร์มเฮานำ ไข่ตุ๋นครับนี่ไข่ตุ๋น
อันนี้ไข่ตุ๋นล้อหน่อยเด้อพี่น้องเด้อนี่มาบักหลามา
แข้งขาดี
เนี่ยพุ่นล่ะโอ้ยครับพี่น้องสูงอันนี้อายุ2 ปีเห็นบ่ครับ
ครับ2 ปี147
147อนาคตสิไปก็นี่อยู่พี่น้อง ควายกำลังยืดห่างนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นสายว่าเป็นสายป่านมันบ่ครับสายใดนี่
อันนี้สายอุทัยครับ
สายอุทัยเนาะ
สายอุทัย
นี่ไข่ตุ๋นเด้อพี่น้องก็เป็นพ่อพันธุ์คู่กันครับ เพชรหลุมหินเด้อพี่น้องเด้อนี่แต่ว่าหูเด้ หูนะครับพี่น้องเฮาหูนะครับผมนี่ โอ้แล้วรูปรอนะครับผมพุ่นมีตาแต้มมีขวัญสองทาง โค่นเขาควายใหญ่จริงสิเฮาต้องเอานั่นเด้อพี่เอาน้ำมันเด้อ มันกันแมงนะครับ นี่เอาน้ำมันท่า อันนี้คือไอ้แมงมันกิน เพราะฉะนั้นเฮาเอาน้ำมันท่า ให้มันเหลี่ยมแล้วแมงมันสิบ่กินนะครับผม อันนี้เป็นทริคน้อยๆดอก
ครับได้
<laughs> ครับผม พอแฟนเพจก็ถามมาหลายว่าเอาอีหยังท่าก็คือบ่แม่นว่าท่าให้มันงามอย่างเดียวเลยครับ
ถ้ากัน
เฮาท่ากันแมงสิล่ะเพราะว่าแมงมากินแล้วมันจ่อนะครับผมคือยังเฮาสีแขวนี่ล่ะนะครับผมวันนี้นอกจากพ่อพันธุ์2ตัวนี้แล้วก็มีแม่พันธุ์เนาะครับ
แม่พันธุ์ก็มี
แม่พันธุ์8ตัว
ครับ
จังไหนสิได้เบิ่งเนาะอยู่ในน้ำอันนี้แม่นแม่พันธุ์บ่ครับนี่
มันอยู่ อันนี้ก็เป็นควายแม่นางครับ
อ๋อควายแม่นาง
ก็ทับตัวไอ้เพชรลูกหินนั่นน่ะ
พัดหลุมหินไว้เนาะจักเดือนแล้วครับ
ครับ
มีตัวอย่างลูกเพิ่นบ่ครับไอ้เพชรหลุมหินนี่
ตัวอย่างลูกนี่กับแม่นครับนี่
อ๋อนี่เนาะ นี่ลูกเนาะนี่
ครับอันนี้แม่บ้าน
อ๋อแม่บ้าน
แม่บ้านๆนะครับ
ครับผมแม่บ้าน
นี่ลูกไอ้เพชร
ลูกไอ้เพชรหลุมหินที่เกิดจากแม่บ้านนะครับพี่น้อง
แม่บ้านๆครับ
ตัวผู้หรือตัวแม่ครับเนี่ย
ตัวแม่ครับ
ตัวแม่มาอีหล่ะมา ขึ้นจากน้ำมาใหม่ๆเด้อพี่น้องนี่ พูดล่ะอัตลักษณ์ควายไทยเขามาหมดอันนี้คือลูกนี่คือแม่เพิ่นเนาะ
นี่คือแม่เพิ่นครับ
นี่แม่บ้านแล้วก็ใส่ลูกไอ้เพชรไอ้นี่ลูกเพชรหลุมหินนะครับพี่น้องเฮามีพอพันธุ์ในฟาร์มเฮา
ไอ้เพชร
ของดีๆอยู่กับเฮาเด้อพี่น้องเด้อเฮาใส่เอานะครับผมพูดล่ะ แต่ว่ามาก็มาย่ำมันควายนอนน้ำเด้อพี่น้องก็คือนี่ละ ควายเลี้ยงในฟาร์มในป่ามันก็สิเป็นควายป่าสิล่ะพี่น้องแต่ว่า ถ้าไปอยู่ในบ้านมันก็สิเป็นควายบ้านมันสิเป็นอีกเกรดหนึ่งเด้อพี่ อ๋อนางน้อยนี่ลูกไอ้เพชรหลุมหินมัดเนาะครับนี่
ลูกไอ้เพชรลูกหินเหมือนครับ
โอ้ยว่าพี่น้อง ลูกไอ้เพชรหลุมหินมัดนะครับพุ่น โอ้มีควายหลายๆสิพี่น้องสิเฮ็ดจังไดครับนี่ ความสุขเด้อพี่น้องเฮานี่สุดยอดเลยเด้อนี่ เนี่ยมีพ่อพันธุ์ของเจ้าของเองแล้วก็มี ลูกที่เฮาผลิตออกมาเองนะครับพี่น้องเฮา แต่ว่าส่วนหลายมีแต่ตัวเถือกเลยตัวแม่ก็หลายนี่ตัวแม่นางตัวนี้สูงสูงครับพี่น้อง เนี่ย นี่ตัวแม่นี่สูงนะครับผมนี่ก็แม่พันธุ์อันนี้แม่พันธุ์เฮามาได้ใส่เนี่ยครับพี่
แม่พันธุ์ก็ซื้อมาทั่วๆไปครับแต่ว่ามันตัวนี้มันเขาก็ว่ามีสายมา
อ๋อครับผม
ก็ซื้อมาว่า ลูกเบิ่มลูกหยังนี่ล่ะ
อ๋อครับผมลูกเบิ่มเขาว่าเนาะ
เขาว่า
ลูกเบิ่มเขาว่าพี่น้องเฮา <laughs> เนี่ย
ดนฤดีแม่ดนฤดีครับซื้อ
ดนหรือดีอันใดเขาว่าครับดิ อันใดเขาว่านี่
อันเขาว่าเขารู้จับ นี่ก็เขาว่าคือกัน
<laughs> อันนี้ก็เขาว่านี่ก็แม่พันธุ์นี่ก็ใส่บักเพชรหมดเนาะครับเนาะ
ลูกสาวเพิ่นลูกสาวจักเดือนนี่ครับ
นี่ลูกสาวเลยลูกสาวไอ้เพชรเนี่ยตัวแม่เด้พี่น้องเนี่ย
ลูกสาวจักเดือนเองนี่ครับ
ครับผม
สูงหรอ
มีตัวเปิดตัวว่าจักตัวว่าพี่อยู่เนี่ยคันสว่ามีคนมาจัดนี่
ก็สีบ่มียุติ
มีอยู่เนาะแต่ว่ามาฟาร์มเนาะ
ครับ มาฟาร์มมามึงเอา
มาเบิ่งเอานะครับพี่น้องเฮาก็คือมันควายไหลเด้อพี่น้องเฮา นี่จังแม่ดนหรือดีนี่ก็ห่วย สูงเด้นี่ธรรมดาเลยนี่พูดเหรอ เนี่ยเฮาก็ไปใส่พอเอาคันว่าบ่มักไอ้เพชรหลุมหินก็ไปใส่เอาเด้อพี่น้องเด้อมักพอหลอดก็ใส่พอหลอด มักสร้างใส่สร้างมักยีราฟใส่ยีราฟครับ
อันนี้ตัวโปรด
ใส่ครับผม
เนี่ยตัวโปรด
มีตัวปวดเลยเนาะตัวโปรด
สร้างน้อย
เป็นลูกไอ้เพชรเนาะครับ
ลูกไอ้เพชรครับอันนี้แม่นี่ที่ว่าจับบ่ได้
เนี่ย อ๋อ อ๋ออันนี้ก็ลูกเพิ่นคือกัน
สายสร้างอันนี้ลูกเพชรครับ
ลูกเพชรโอ้ยพี่น้องเฮาบักเพชรกินรวบเลยพี่น้องเฮา เห็นบ่นี่อันนี้คือนี่ผลของกันเฮามีควายพอพันธุ์เด้อพี่น้องเด้อนี่สุดยอดเลยนี่เฮาอยากเข้ามาเยี่ยมมายามมาเบิ่งฟาร์มมันสิมาได้บ่ครับพี่
มาได้ครับมา
มาได้เนาะ
ครับ
ตอนนี้ฟาร์มเฮาตั้งอยู่ในพื้นที่หนองนกเขียนบ่นี่
อ่า บ่แม่นครับอยู่บ้านหลุมหิน
อ๋อบ้านหลุมหิน
ครับ
อ๋อบักเพชรหลุมหินนี่
อ่า
ก็คือบ้านหลุมหิน
แม่นครับ
ครับผม
บ้านหลุมหินอยู่ติดกันแล้วก็บ้านน้องนกเขียนนะครับ
ตำบลหนองกุงคือกัน
ครับ
ตำบลหนองกุงอำเภอน้ำพอง
ครับผม
จังหวัดขอนแก่นแต่ว่าคันมีพี่น้องเฮาน้องนุ่งคนรุ่นใหม่สนใจอยากมาแบ่งไปเลี้ยงไปสร้างเนื้อสร้างตัวก็มาได้เนาะครับเนาะ
ครับ มาได้ครับมา แวะฟาร์มได้ครับ
ครับผม ก็คงสิบ่หนักเกินที่กว่าที่คิดดอกเนาะครับก็พอสิคุยกันได้อยู่ดอกเนาะ
คุยกันได้คุยกันได้ครับ
คุยกันได้เด้อพี่น้องเฮาเพราะว่า หนักหนาคือเฮาเป็นควายบ้านเนาะครับควายบ้านแล้วก็เฮาก็ทับพอคือยังเห็นนี่แหละพี่น้อง
ครับ ครับครับพอบ้านๆพอนี่แหละพอเพชรลุมินสายปานนั่นนี่แหละครับ
ครับผม ครับผม แล้วก็ทั้งนอกจากเฮาเลี้ยงควายแล้วก็ มีธุรกิจเนาะครับพี่
ครับผม
ก็เป็นร้านขายอาหารสัตว์
ครับ
แล้วก็มีโดรนนำเนาะผมเห็นเนาะ
มีโดรนนะครับ
เป็นโดรนหว่านปุ๋ยบ่ครับพี่
โดรนพ่นยาเพื่อการเกษตรครับ
โอ้โดรนพ่นยาเพื่อการเกษตร
ครับ
ผมถามนะพี่ไอ้โดรนพวกนี้มันราคาเท่าไหร่เหรอ
กาตอนนี้ก็ ลำละ300,000 200,000ครับ
โอ้ยตายผมสิได้บ่เด่นเปียกมันนี่พี่น้อง ใบพัดมันผมสิได้บ่ <laughs> ก็ว่าเป็นหยังก็มาเยี่ยมมายามอยู่ร้านได้ถึงมาเบิ่งฟาร์มได้เนาะครับพี่
ครับ ครับผมได้ครับ
ที่บ้านของ พี่แม็ก
ครับ
กันบ่แม็กชนะพันธ์เนาะ
แม่นครับ ครับผมชนะพันธ์
ครับผมเบอร์โทรเบอร์ใดครับพี่
0817171246ครับ
เอาพี่น้องเฮาโทรมาเว้าจาโอ้ร่มกับเพิ่นเด้อเพิ่นมีควายอยู่นี่20 ตัวครับ เป็นลูกผสมพอไอ้อยู่นี่ละนะครับพี่น้องก็ สายสั่งตัวนะครับพี่น้องแต่ว่าบ่ได้ขี้ไล่เด้ ขึ้นจากน้ำไม่ไหม้ซื่อๆนะครับพี่น้องเดี๋ยวถือกแดดถือกลมนี่มันสิน่าดูก็นี่เด้พี่น้อง มื้อนี้ก็ถือว่าผมผ่านทางมาเนาะพี่แม็กเนาะถือว่าผมโชคดีได้มาเบิ่งควายบักคอกบักใหญ่เลยเด้อพี่น้องแล้วก็ได้มาเห็นพ่อพันธุ์ตัวนึงที่เสียงอยู่ก็ขอขอบคุณพี่แม็ก
ครับผม ครับ
เสี่ยแม็กชนะพันธ์
ครับผม
บ้านหนองนกเขียนตำบลหนองกุง
อำเภอน้ำพอง
จังหวัดขอนแก่น
จังหวัดขอนแก่น
เอาขอบคุณหลายๆครับพี่